นี่นั่นไล่เข้ามาเคลียร์อีก
หืม เช็ด
หายไปกินข้าวก็ครับเด้อ ฮะ
ปอกมะเขือทำลาบปลากับ
นั่นดิยังไม่เดียว
เอฟ ซี มาเบิ่ง
มาเบิ่งเดี๋ยวนี้ นั่นน่ะเซ็งบ่ได้ละเขียนก่อห้อนห้องเฮือนบ่ได้นั่น
นี่คือ
มาเขียนได้ตุ๊กปุ๊ได้
ปลาเนื้อปลา
ตกปุ๊เท่าใด ว่าลูกเท่าใด
เราจะทำลาบปลา
เออ
ลาบปลาอย่าง
ขนาดกูก็ได้อัดอัปสเตอร์แล้วกันหน้าหันได้น่ะ
โอ้เหนียวจังเลย
เบิ่งดูเบิ่งดู
ผักน้ำต้ม
มาเบิ่งไว้ไว้
สิปอกมะเขือได้เลย
บ่แล้วแล้วกินข้าวแล้วเขียนเจ้าหัน
เบิ่งก่อนตั้งกองก่อน
บ่ได้คะแนนนะมูได้
ปอกมะเขือกัน ไหนมากินข้าวเด็กๆเด็กๆมากินข้าวก่อน
สร้างเด็กๆกินโต๊ะนั่นไงจัดการให้เขากินข้าวเบิด
ไปมาโต๊ะทางล่างพี่
ไปหาตะนางล้างมือเดี๋ยวนี้
ไปจองเจ้าเด้อเจ้าบ่ได้
เออเอารถไปเอาจงน้อยจ้า ไอ้นายกินข้าว
เอาในมันออกเลยเนาะ
โอ้โอ้พ่อ
เอาใส่ลาบบ่อนี่เลย
บ่มันสิใส่น้ำเกลือกินเลย
กินบ่
ดู
ไปขวางหม้ออย่างก่อนนี่ แล่ ยัง
คั่วเขาคั่วตัวคั่วแล้วค่ะ
อ้าวคั่วคั่วจะคั่วแล้วไว้ได้ได
บ่ดัง
ได้
ก็
นะวันนี้
คั่วมัน
เอาว่าวันนี้ให้งาน
มันบ่ดังมันขาว
เมฆ ให้
โต๊ะนะ
แม่ แม่ ตัวนั้นเน็บ
ล้างแล้วบ่มือนั่นเบิ่งเบิ่ง นี่กี่ยังคือคือยังดำอยู่นี่
กินข้าวก็ยังเติมลูก
เนี่ย
ปาเต้กินบ่เข้า
ไปล้างไปล้างใส่เบิ่งกวด
กับข้าวค่ะ
อ้าวลูกไปบายยังคือมือแดงๆนี่
ถ้าไม่หาไก่เคซี
มันล้อเอามันล้อ
บ่ สองเบื้อง สองเบื้องถู ถูใส่กัน
นี่เขา
บายดีหัวหน้า
ใส่แพ้
มาห้ามลุกบ่
หับพนักงาน
พนักงาน
จ่ายเงินพนักงานนี่
บ่จ่ายเงิน บ่จ่ายบ่ได้เนาะ
มาแม่แน่เอานี่ไม่ก้อย
เขานั่งไกลนะ
เออนั่งไกลคนละภาคไงลูกนี่ยังกิน
กันลายเดือนนะแม่นะครับได้มาขาย
กินหน้าสิเดียวมันยังแซ่บเบิ่งหน้าเดี๋ยวพร้อม
นี่หาไก่ตะมี
ใกล้ๆที่ไหน
ไอ้แม่ก็ไม่ได้มาขายอีกแล้วลูกเอาลายเดือน
โอ้ยหลายโอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย
คือหลายอันแท้
เอาตัวเอาตัว
เขามีเขามีสวัสดิ์หลาย
ข้าวพันน้อยเดียวนึงกินมาหลายๆมันยังไวๆเฮียนหนังสือเก่ง
อืม
กินข้าวบัวลายเขาเอิ้นนังเฮียนหนังสือบ่เก่ง ไอ้ปึกเขาบอกไอ้เป็นบ่ไอ้ปึกไอ้ปึก ฮะ ฮะ ต้องเอาข้าวใช้เยอะๆอาหารน้อยๆ
เดี๋ยวซื้อบ่มะเขือเลยแหละ
หน้าห้องน้ำเลยล่ะ
ไม่ใช่กูบ่เห็น
เกลือตัวหน้าห้องน้ำเอา
อ่ะกิน
สองต้นนั่นน่ะ
มันก็เกลือในข้างห้องน้ำมันจ้ะตัวหน้าห้องน้ำเลยเลยนั่งมันนะคะ
อ่ะกินมานี่
เกลือกินตลอด
เออตัวนี้กินตัวนี้แล้วนี่กินตัวนี้เด้อ
ตัวยาป้านะ
ล้างแล้วก็แช่น้ำเกลือมันมีเพียงละ อร่อยติ้งเลยแหละ
อันยังอร่อยจริง
ง่ายง่าย
กินเลย
ในมันก็ยัดออกจากอันนั้นก็บ่ได้
โอ้ยนายอยู่แน่เลยละแนวนะ ต้องเป็นสำเร็จรูปมาละ
บ่ข้าวเจียวบ่จุดสวดติดนี่ฮะ
เออหนึ่งมาเพื่อ
เพื่อ
เพื่อเดียวตามนี่ละผู้ใดบ่ได้หนึ่งผู้ใดนั่นจุกกินน้ำเดียว ยังหลายคนละลูกอ้าย นั่นค่ะ
ลูกก็ไปเห็นกินก็หรอก
ลูกกับตั้งไว้ไม่เคยยาก ล้านกับไว้ยากแปลกใจ
ได้มันเป็น
คนละนี้
เว้ยมันสร้างกินกับมันไปที่ไหนมันมากิน
ปาเต้ พี่กินยัง
เจ๊กินก่อนนี่เจ๊
กินมะขามเปียกปลาติตา แล้วก็แกงหัวตะโก
มา
มากินแต่เต้
โอ้ยบาดนี้
มึง เจ๊ มันอยู่ตัวทุ่ง
กินบ่ขาไก่เอฟ ซี น้ำขาวนะ บอกกิน
ยามันอยู่ตัวลูกหูเอาเครื่องขาให้เออมัน
เจ๊จ้อยมันบอก
มาเบิ่ง
มันแม่นผู้ว่าผู้สาวบ่
การเฮ็ดลาบปลา
แม่น
อ่ะ
แล้วบอนอันค่อยอันให้ยีจดเล็กอันป้ายรถมันให้เห็นเดซันแล้วไปเว้าสุผัวพังว่าเล็กป้ายรถคนแข่งเขาตาย
บอเล็กไปรถระบักน้ำผู้เดียวอ่ะนะ
บักผู้เดียวเนาะ
อืมตัวสองคนจังห้า
เออ
โอ้นี่นะดิติ
แล้วให้ยีจดให้
อืมสองคนจังห้าผู้สาวแกทั้งลูกผู้ว่าพอแกทั้งลูกบ่
ผู้บ่าวผู้ดีดมฮีผู้สาวหักตาย
ตายหมดซองเลยติ
บดสองเลย
เออสองแล้วคนได้
กล้วยข้างแน่เนาะ
อยู่เฉยอ่ะนะอยู่เฉย
คนตาย มันจะได้หมดได้เนาะ
กล้วยระเบิดดมหีเดียว
อ่า
มากล้วย
เฮ็ดหมดได้เนาะมัน
นี่เย็น
อันนั้นเลยเบอร์
ผู้สาวแขนก้อนไม่รู้ว่าเอาแยกมาพร้อมเดียวกัน
บ่เยอะแยะ
ก็ยันเชือกเส้นเดียวเลยผู้สาวมันน้ำหนักเบา
เออจังคนละส้นเนาะ
เออแม่นแหละ
น้ำหนักเบาแล้วมันละสิตุมาผู้ชายมันหนักแม่น
มันมันอยู่คือเดิงผู้ชายแล้วมันรู้
แล้วพอดีดังมันละจุใส่กระโต
ตายบด
เออกระโตดมฮีเลย
อันของผู้หญิงนะนะ
เขา
เออ
เขาว่าดิเลย
เดี๋ยวอ่ะ
แล้วอันค่อยซักพื้นนั่นแหละอีแม่อย่าว่าว่าไอ้เงี้ยพี่ไอ้ย่าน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 ว่าพี่ยงเฮียนว่าสั่น
อ้าว
บริเลือกมาโหลดจังอยู่บนเขาเว้าหันสำนาว
มันเห็ดอะไร
วิธีทำ
บ่แม่นบ่แม่นโยโทษ
ได้อฮะ
ลาบปลา
พวกมันมาแล้วก็มาเป้ามาอย่างแล้ว
บักไปรถนะเราผู้เดียวมันเลยมันไปผู้โดยเฉพาะมัน
แม่น
มันเห็ดอะไรได้
ข้างรถมันเลยนะ
มาจากไข่ฮะ
อ้าวมาเลยลูกนั่นกินก็จึง
เจ้าก็ผู้แข่น้ำมันเด้อ
นั่น ลูกนั่นกินยังไม่วางเฮียนวันเนาะเกือบบ่ได้มันรอตาทางหลอกโลอยู่
อืม
มานำคนบ่
อ้าว
อ่า
เน้นนะคือปลาแดกเนาะอันสุดแล้วแหละ
แล้วก็เว้าแล้วก็ บ่ได้นอนมันคืนเลยคนยังเว้าเมียค่ะ
ต้มปลาแดก
อืมต้มน้ำได้
มาแล้วมันจังอยู่นี่นี่จอมันเฮ็ดนี่นี่นี่อยู่ตายบัก
ซีมน้องน้อยก่อน เอฟ ซี
อยู่กับบ่ฮู้แนวเฮ็ดแล่นโทรหาพ่ออยู่ตะโตละตาค้างอยู่พ่อเอ้ยว่ะ
อื้อหือเป็นตาแซ่บมากเลย
แต่มันเป็นแนวใดว่าซั่นก็จออยู่ข้างแน่จะได้คือปิงกบนี่ก็ยังเว้าอยู่แข้งขามันยุบอยู่นี่ก็ซื่อๆอยู่แข้งกะกังอยู่พอดีพวกมันก็มาเลยมาแล้วก็มาเป่ามาอย่างอ่อนลงอ่อนลงบ่ย้อยอย่าว่าลงคบแขนเอา
อืม
แล้วคนจะบ่ให้มาเลยแต่ว่ามันบ่ให้มามื้อนี้ก็เอามาเด้มันบ่อยู่เฮือนค่ะ
เบิ่งเครื่องปรุงเฮา
อืมมันเคยอยู่หลายคน
เตรียมพร้อมเลย
เกือบบ่ได้ของยังว่าเกือบมันเป็นไปทั่วทีของยังเว้าอยู่บักโตนะ
ข้าวลูกข้าวกินข้าว
บ้านดองลูกจากเพื่อนนั่นบอก
เว้าหนาวกับบ่แม่นหนาว
ไอ้บีบแก
จักเอายาวเพียงให้กินตะพุบตะพื้อและไข่เมะ
โอ้ตัว
อืม
มาตึงมากพออันว่าอันตองลุงกินน้ำคนละคิดแต่บักโตนะเบิ้งเขาว่า
อย่าลิ้นโทรศัพท์เด้อวันนี้เด้อ ลิ้นอยู่บอกกลางคืนน่ะ
เป็นยังไง
ฮะ
จ้าง
อ่าบ่ได้ลิ้นแล้วลูกเฮ็ดหยัง กินกินข้าวแล้วเฮ็ดอะไรบัดนี้ หึ
ไปได้เลยส้ม
กินข้าวแล้วเฮ็ดหยัง เบิ่งหยัง
โอ้ ไม่ยังอ่ะนะซีนไม่ยังอยู่บนนู้น
เบิ่งหยังล่ะเบิ่งการ์ตูน อ่ะการเรื่องโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์แล้วเบิ่งการ์ตูนโทรศัพท์
เอาใส่ เขาเอาเขาคั่วเพียงก็ลงพร้อมกันเลยเนาะ
แล้วเราได้พิมพ์ออกมาเลยเอกสารเด้อ
ฮะ
พิมพ์ออกมาแล้วหมดแล้วนะ
เมียหมาเบิ่ง
จาง
อย่างวะ ถ้าเบิ่งบัดแล้วแล้ว
ก็ได้ปิดหลังเลยซ้ำเดียวก็ได้ข้าวนวดมันก็ได้
แกงหน่อไม้นะแซ่บเด้ บ่เผ็ดแม่งความเราอีหลี
แล้วก็จะอุ้มแกนไม้เลือดนะ
อุ่นตั้งข้างนะ
ข้างไหน
เออถึกแล้ว
กระทือก็ได้สายข้างไหนข้างอื่นมาเบิ่งเคียงนะเออ
อุ่นบ่ อุ่นอีกบ่ เริ่มหิวข้าวแล้วตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้ว
เลยค่อยยากแล้ว
เริ่มวุ่นวายแล้วหลังจากนั้น
ปืนใส่ไปเลย เฮ้ยปืนเขาเก็บออกเก็บเข้ามาลืมลืมว่าเฮาสิ
เอาผักหอมใส่แล้วตอนเนี้ย
ลืมว่าเฮาสิคั่ว
อืมทำมาก็ได้
โอเคน่าน่าน่า น่าน่าน่า
หอบทิ้งทิ้งทิ้ง
แต่บุฟเฟ่
แล้ว
แล้วล่ะเอาผักหอมนั่นดิ
อ้าเหลวล่ะ
น้ำมันเหลือ
ป้า
เขาหอมกูบ่ใจ
มันเหลือเอ้ย
ป้า
มันเลือกะกิจับเอา
มันเหลือกี่กับเอา
เขาเองเองซอยล่ะ
ห้ามามักจะได้เฮาห้ามักใส่หลายๆเฮาคือเดียว
ข้าวแบบมากใส่ผักหอมหลายได้
เฮ้ยพอดีเลย
พอดีแล้วแล้ว
จบไปแล้วหลังจากนั้น
ปักได้ซอย
เอาเลยได้ซาเฮ้ย
จำเอา
ไม่ใช่ผู้บุรีนี่เนาะ
โคนเฮาขึ้นหน่อยมื้อนี้
อืม
กินป้าของกินแถวลายขนาดคักเลย
ตักแล้วตอนนี้
นี่ก็ยังได้กินได้ฮอด
อืม
นี่ก็ยังตาย
อืม
ตัวนั้นคั่วแล้ววะ
เออ คั่วเบิดตัวนี้
เออ
มาช่วยเบิ่งปิ้งปลานี่เด้อไปที่น้ำก่อน
ใส่อีกหอม
มาไว้นะ
มาเบิ่งหม้อปิ้งปลากัน
ตอนนี้ก็ขลุ่นแล้วก็เปลี่ยน
ให้ไหม้ปลาเรียบร้อย
อืม
คุณนายคั่วเด้อเจ้า
อ่าหลังจากนั้น
ตายเลย พวกบนมากินลาบปลาอยู่เฮียนใจอยู่เฉย
คนรอกินข้าว เจ้าอะไร
อ้าวบ่ค่ะ
มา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 
ก็ได้ว่าอยู่ ก็ได้ว่าอยู่เฮือนมากินลาบปลาเฮ็ดลาบปลาอยู่เฮียนพี่
ตัวนี้ได้ไหมอ่ะตัวนี้
ไข่ ในฮ่องกง
ใช่
เฮ้ยอย่าดอกสั
อ้
อย่าย่ออย่าย่อกินกิน
กองบะ
หมุนมา ตัว อาหารวันนี้น่าอร่อยมากๆเอาผักหอมห้วยลงไป
กินแล้วล้างถ้วยซอยหน่อยเด้อ
เอาห้วยลงไปห้วยลงไป
เพราะว่าจะได้ตัดอีกตัวเลขเนาะ
โอ้ยลงไปโอ้ยลงไป เราจะมีลาบเนื้อดิบน้ำเจ้าได้รับสุกมาโอเค
เฮ้ยก็จะปรุงอันนี้ใช่หมอ
ปรุงแล้วนะ
อร่อยติงตังตองแตงมากินข้าวน้ำเดียว
ปรุงเพียง ปรุงหม้อแล้วก็คั่วจะอุ่นละ แปลกคุณคุณนายเพ่งบ่มานาง
อีละ
เจ้าไปกินผือกับเจ้า
กินข้าวแล้ว
ป้อนลงป้อนลง
มากินข้าวทุกคน
อีลากินข้าวอิ่มแล้วจะไป
อีละอันเฮ็
มา
ซื้อเด้อ
ดนั้นค่ะ
กินข้าวมากินข้าว
เฮ็ดน้ำเย็นๆใส่เยือกให้แม่ก่อนวะ
เชื่อมไปป้าปล่อยไปไฟไหมเนี่ย
ให้น้ำเย็นๆใส่เยือกมาให้แม่นี่
กินข้าวกินข้าวทุกคนกินข้าว
เออเชื่อมนี่สิ
อีละนี่ เยือกจ้าน้ำก้อนไว้วงละ
บ่มีเงินในบัญชีนี่